อ้าวสวัสดีครับ นี่นะ พบกับธีรพัฒน์นะครับ วันนี้มารีวิวรถสามคันนะครับสามรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งรถแล้วนะครับพรุ่งนี้สองคันนะครับคันนี้เป็นรถอ่าคาซิเดีย สองจุดห้า ตันเสาสูง สี่ เมตรนะครับอ่าใช้แก๊ส แอล พี จี อย่างเดียวนะครับ นี่ลูกค้าซื้อไป ใช้งานได้เลยนะครับนี่ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกอาจจะมีเสียง แทรกเข้าไปในคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวเป็นคันๆไปนะครับตอนนี้ผมมีมา สามคันนะครับอันนี้ สองจุดห้า ตันแก๊สนะครับเสาสูง สี่ เมตรนะครับ ใช้ได้สองระบบนะครับก็คือเบนซินนะครับกับแก๊ส แอล พี จี นะครับแต่ส่วนมากลูกค้าจะใช้แก๊สนะครับเสาสูง สี่ เมตรนี่มีอุปกรณ์พิเศษด้วยนะครับ side shift นะฮะ คันนี้ขายแล้วนะครับไปส่งพรุ่งนี้ที่จังหวัดนครนครปฐมนะครับไปนครปฐมนะครับคันนี้นะ นี่ก็เป็นเครื่อง เค ยี่สิบห้า นะครับถึกถึกทนทนนะครับรถมิตซูเนี่ย ข้อดีของเขาเลยก็คือโมเดลรถไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ โมเดลรถไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วก็หาอะไรง่ายนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันเก้า สองพันสิบ มาจนถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับอะไหล่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ นี่แล้วก็มาดูตัวนี้ครับแกนเดียนะครับ นี่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวรถยังไม่ minor change นะครับอันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นโมเดลนี้เลยแกนเดียนะครับหาอะไหล่ง่ายครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้ลืมบอกไปนะครับอ่าส่งภูเก็ตนะครับส่งภูเก็ตขอบคุณลูกค้าใน YouTube ด้วยนะครับที่ สั่งซื้อมานะครับอาจจะไม่ได้ไปส่งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแวะเวียนไปแถวภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมลูกค้านะครับผมก็อ่าเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลสามตันนะครับเสายกสูง สี่จุดเจ็ด เมตรเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับอันนี้งาความยาวงาหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับอันนี้เป็นรถมือสองทั้งหมดเลยนะครับ ก็ปรับสภาพให้ลูกค้ากริบๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ลูกค้าไว้ใจมากนะครับก็คือโอนตังมาสั่งซื้อเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ของมิตซูนะครับ อ่าเขาหนึ่งเลย ทนทานนะครับสองเป็นเครื่องที่ใหญ่เวลาเราติดเครื่องเนี่ยก็คือไม่ต้องเร่งเครื่องเลยมันยกให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดเรากดก้านคันโยกนะครับตัวนี้เขาจะมีตัว safety นะครับ safety ใต้เบาะแล้วก็มี soft landing ให้เวลาของเวลาเรายกของสามตันเนี่ยเวลาเราลงมากดคันโยกลงมาไวๆหรือว่ามีอะไรไปกระแทกตรงก้าน control นะครับ ก่อนที่ ตัวของหรือเลสเนี่ยจะถึงพื้นเนี่ยตัว soft landing เขาจะทำงานประมาณเมตรห้าสิบนะครับมันก็จะลง soft ๆนะครับเบาๆเลยก่อนถึงพื้นนะครับนี่นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับก็อีกคันนึงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้า สองจุดห้า ตันนะครับ เป็นตัว ซี เอ นะครับ เป็นตัว ซี เอ ตัวนี้อ่ายังเป็นตัวเก่ายังไม่ minor change เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็หาอะไหล่ง่ายนะครับ หาสามคันที่ผมแนะนำมาเนี่ยยังหาอะไหล่ง่ายมากๆนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นไฟฟ้า สองจุดห้า ตัน เป็นแบตตะกั่ว เป็นแบตอ่าน้ำนะครับ นี่ความสูงเสา สี่ เมตรนะครับ อันนี้ปล่อยเช่าที่ชลบุรีนะครับ จะส่งวันที่สองนี้ แต่สองคันนี้จะส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ตัวรถไฟฟ้าเนี่ย จะรีวิวอะไรดีครับ ตัวรถไฟฟ้านะครับ ก็เสาสูง สี่ เมตรเหมือนกันนะครับ ไม่ติดตั้ง side clip วันนี้ลูกค้ามาดูแล้วก็ประทับใจสภาพมากนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับ ถ้าเป็นตัวรถ ถ้าเป็นตัวรถใหม่นะครับ เป็น ซี บี เนี่ย เขาก็จะเป็นรูปรูปทรงอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ นิชิยูมิตซูนะครับ ก็สามารถใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะครับ นี่แล้วก็มีตัว hand lift นะครับ หรือว่า hand pallet นะครับ นี่ ถ้าลูกค้า ต้องการใช้ต้องการซื้อนะครับ หรือว่าเช่ารถกับเราเยอะๆซื้อรถกับเราเยอะๆเนี่ยก็มีของแถม ไปให้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ ก็มือหนึ่งมือสองนะครับ ติดต่อได้ที่บริษัท United Motorwork นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ เป็นเซลล์ดูแลรถยกโฟล์คลิฟต์มิตซูนะครับ มือสองนะครับ ก็ที่บริษัทเนี่ยมีทั้ง เบนซินดีเซล รถไฟฟ้ารถนั่ง รถยืนนะครับ power pallet stacker นะครับ มีครบนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ผมเข้าไปดูหน้างานก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับบริษัทเราเนี่ยมีรถกระเช้า เจ แอล จี ด้วยนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ ก็คือเป็นตัวแทนทั้งสองแบรนด์เลยนะครับ ก็หลักๆเลยจะมีประมาณสองอย่างนี้ครับที่ผมดูอยู่นะครับ รถกระเช้านะครับ แล้วก็รถโฟล์คลิฟต์นะครับ มือสองนะครับ ถามมือหนึ่งเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจาก YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ ประมาณนี้ครับ ฝนตกนะครับ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไป อาจจะฟังไม่ชัดนะครับ ขอบคุณครับ